เป็นนายทหารที่รักประชาธิปไตย ท่านได้เสียชีวิตลงด้วยสาเหตุ โดยการยิงของ มือมืดที่ไม่รู้ว่าใคร อันนี้พวกเราคงรู้กันเองว่าใครเป็นคนสั่งฆ่า และวันนี้เป็นวันครบรอบการตายของพลทหารของพลตรีด็อกเตอร์ หรือเสแดง ที่เป็นนายทหาร ที่รักประชาธิปไตย ต่อสู้เพื่อชาวเสื้อแดงต่อสู้เพื่อมวลชนคนจนๆของชาวไทย พวกเราขอไว้อาลัยแด่ดวงวิญญาณของ พันพลตรีด็อกเตอร์ ขัตติยะสวัสดิผล และเสแดง และเพื่อน ผู้ร่วมอุดมการณ์ของเราได้เสียชีวิตไป 91 ศพสูญหายไปเป็นพันศพ สูญหายเป็นพันคน เสียหายไป เป็นพันแล้วก็สูญหายการสูญหายครั้งนี้เราไม่รู้ว่าเขาตายหรือยังมีชีวิตอยู่ทั้งนี้และทั้งนั้น เป็นการ ที่ได้รับคำสั่งมือมืดที่เรามองไม่เห็นตัว โดยรัฐบาลทุน ที่ชื่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่มาจากการปล้นประชาธิปไตยของท่านนายก พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร ที่ได้รับเลือกตั้งมาด้วยคะแนนท่วมท้น บริหารประเทศชาติด้วยความเจริญรุ่งเรือง แต่แล้ววันหนึ่ง นายทหารหรือพวกอำมาตยาธิปไตยหรือพวก อะไรคิดกันเองก็แล้วกันเกิดการอิจฉาริษยา ใช้ทหารมา ยึดอำนาจ ไล่ฆ่าประชาชน ไล่นายกทักษิณออกนอกประเทศ และผลสุดท้าย โดยการ ยึดทรัพย์ ตัดขาตัดแขนท่านนายกทักษิณที่เป็นที่รักของเรา เราต้องการท่านนายกทักษิณกลับเมืองไทย เพื่อช่วยเหลือพี่น้อง ชาวไร่ชาวนา สามัญชนธรรมดาที่ไม่มีศักดินาเข้ามา บังคับข่มเหงของเราอีกต่อไปเพราะฉะนั้น พี่น้องคนไทยของเราทั้งหลาย ที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศส หรือในยุโรป ต่อไปนี้ จุดมุ่งหมายของพวกเราคือประชาธิปไตยขอให้มีการเลือกตั้ง ขอให้มีเสียงประชาชนเป็นเสียงส่วนใหญ่ไม่ใช่เสียงที่มาจากสวรรค์บ้าๆบอๆเสียงสวรรค์ที่ส่งมาพวกเรานี่คือเสียงนรก โกหกพวกเราเป็นเวลาตั้งแต่เกิดมา เราเกิดมาก็เห็นรูปเห็นภาพของพวกอำมาตย์ แล้วพ่อแม่พี่น้องเราไม่มีรูปติดบ้านแม้แต่ใบเดียวปู่ย่าตายายของเรานั่นสำคัญกว่าที่เราได้เกิดมาความปลูกฝังต่างๆขอให้พวกเราลืมขอให้พวกเราลืมมันไปแล้วเริ่มต้น ประคับประคองชีวิตของพวกเรา ให้มีพลังต่อสู้ต่อไป คนไทย 63 ล้านคนยังรอการเรียกร้องประชาธิปไตย เพราะว่าขณะนี้ ในประเทศไทยของเรา ทุกคนก็รู้แล้วว่าอยู่ในอำนาจของทหารเป็นประชาธิปไตยจอมปลอมที่มีการเลือกตั้งขึ้นมา มันไม่พอใจมันก็ใช้ทหารปฏิวัติ เราจะไม่ยอมอีกต่อไป แล้วเราจะสู้ต่อไป สู้ไงสู้ สู้ไงสู้ สู้เพื่อใคร สู้เพื่อประชาชน ประชาชนจะต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินไทยไม่ใช่อำมาตย์ประชาธิปไตย พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ชาวเสื้อแดงหรือจะเป็นคนที่ยังไม่เข้าใจในเสื้อแดงเสื้อแดงมีอุดมการณ์แน่วแน่ ที่จะ ช่วยให้ประชาชนของพวกเรามีสิทธิ์มีเสียง มีพลัง ไม่ใช่อยู่ในอุ้งตีนของอำมาตย์หรืออุ้งตีนของใครก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้น ที่พวกเรามารวมตัวกันวันนี้ ขอให้พี่น้องทั้งหลาย จงมั่นใจในเสื้อแดงเสื้อแดงคือประชาธิปไตย และเสื้อแดงก็คือความเป็นคนความเป็นมนุษย์ ไม่ใช่จะถูกข่มขู่ข่มเหงรังแก บังเบียด ภาษีประชาชนภาษีของพวกเราทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาพวกมันเอาไปบำเรอความสุขของเขาเองโดยที่พวกเราไม่มีอะไรที่จะกินแล้ว เพราะฉะนั้น ต่อไปพวกเราจะไม่ยอมอีกต่อไปสู้ไหมสู้ สู้ไหมสู้ สู้เพื่อใคร เราต้องการใครกลับเมืองไทย เราต้องการใครกลับไปดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนชาวไทย คนเก่งคนดีของเมืองไทย ต้องโดนข่มขี่ข่มเหงต้องโดนทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งครอบครัวแม้กระทั่งชีวิตความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ของเขาต้องโดนราชต้องโดนอับอาม ผมพูดไม่ได้ครับ ต้องโดนบางสิ่งบางอย่างที่เราพูดไม่ได้แต่เราจะพูดได้ในที่นี้คือ อำนาจมืดที่ทุกคนมองไม่เห็น ผมขอวิงวอนดวงวิญญาณของญาติผู้คนของพวกเรา ขอให้ดลบันดาลให้ใครก็แล้วแต่ที่มีคำสั่งฆ่า เพื่อนพี่น้องชาวเสื้อแดงของเราจงได้รับผลกรรมนั้นโดยเร็วที่สุดวันใดที่เขาได้รับผลกรรมนั้นพวกเราเสื้อแดงก็คงจะมีความสุขแล้วก็คงจะสมหวัง หนีจากอำนาจมืดที่ปกครองพวกเรามาเป็นระยะ พ่อแม่พี่น้องรู้เองผมไม่รู้ว่าใคร ผมขอขอบคุณพี่น้องชาวเสื้อแดงและพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในฝรั่งเศสและก็อยู่ในเยอรมนีที่มารวมตัวกันในวันนี้ แนวทางนโยบายต่อไปพวกเราจะรวมกลุ่มกันเป็นออยโรปา หรือว่า สหภาพยุโรปต่อไปเราจะต่อสู้เพราะตอนนี้ ที่เมืองไทยเราต่อสู้ไม่ได้พูดไม่ได้มีปากเหมือนไม่มีคนมีอำนาจก็ข่มขี่ข่มเหงกดขี่ข่มเหง ให้ค่าประชาชนเหมือนผักปลา ถ้าพี่น้องจะยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม ถ้าไม่ยอม พวกเราจงรับข่าวสารให้ดีพวกเราต้องวิเคราะห์พิจารณาให้ดีเพราะว่า ประชาชนชาวไทยเราฝากความหวังไว้กับคนที่อยู่ต่างประเทศ เพราะว่าที่อยู่ในประเทศเราทุกวันนี้ ได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส ไม่มีสิทธิและเสรีภาพเพราะฉะนั้น วันใดวันหนึ่ง ที่เขาสูญเสียอำนาจของเขาไปอำนาจมันก็เหมือนกับ ปลายกระบอกปืนของเขาเขาจะยิงเราเขาจะฆ่าเราก็ได้เพราะฉะนั้น พวกเราจะต้องอยู่ในอุดมการณ์ที่จะประกาศตัวเป็นอิสระจากอำนาจมืดทั้งหลายได้แล้ว ผมขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและชาวเสื้อแดงที่อยู่ในยุโรปขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับกับพี่น้องเยอรมันครับเสื้อแดงเยอรมันทุกคนพวกเราคือเสื้อแดงครับทั่วทั้งยุโรปขอต้อนรับเยอรมันและเดนมาร์กเลยครับ
ต่อไปก็เป็นภาษาฝรั่งเศส Proclamation faite le 22 août 2010 en la glorieuse place des droits de l'homme du Trocadéro, sud du parc de la Tour Eiffel, à proximité de l'ambassade de Thaïlande, Paris, France. Document devant être remis à l'ambassade de Thaïlande et donc la manifestation est autorisée par les pouvoirs publics.
Extrait des résolutions de la manifestation sous la bannière à l'unisson avec la juste cause du peuple thaï contre la trahison nationale, l'usurpation, l'instauration du gouvernement fantoche, illégal, illégitime et démocraticide. À bas les masques unis soit la mascarade des marionnettes Abhisit Vejjajiva et les compatriotes. Commémorons les 100 jours de martyrs et le sacrifice du général Khattiya Sawasdipol et ou Seden et des patriotes du 13 mai 2010. 1932, avec Pridi Phanomyong, la Thaïlande accomplissait sa première révolution avec la fin de l'absolutisme symbolisé par l'édification du monument à la croix de la démocratie. 2000 à 2010, la Thaïlande devra achever sa révolution pour une démocratie hautement authentique, pleine et entière, seule sous l'inspiration et le panache de Thaksin Shinawatra. À l'unisson avec les chemises rouges, couleur de sacrifice et du martyr de la juste cause, scène de la démocratie authentique. Le peuple est souverain, hors du peuple pour le salut. C'est à lui de trancher par les élections authentiquement démocratiques et immédiates.
Les traîtres et renégats doivent répondre devant l'histoire pour le présent et le futur. La paix, le progrès, la prospérité sont à ce prix. Pour ce faire, proclamons les mesures immédiates. Premièrement, dissolution immédiate du gouvernement fantoche de l'accueil et marionnette de Abhisit Vejjajiva. Deuxièmement, dissolution immédiate de l'Assemblée nationale frappée de caducité. Troisièmement, abrogation de la tyrannie et de l'oppression érigée en système de terrorisme d'État. Quatrièmement, organisation immédiate des élections libres et authentiquement démocratiques par une commission nationale indépendante avec le concours de la communauté internationale. Cinquièmement, libération immédiate et inconditionnelle de tous les patriotes. ต่อไปขอให้พวกท่านเว้าตามหลังข้าพเจ้า Vive le peuple souverain! Vive le peuple souverain! ให้เว้าตามหลังเด้อ Vive le peuple souverain! Vive la Thaïlande libre! Vive la Thaïlande libre! Vive la Thaïlande libre! Vive la démocratie victorieuse! Vive la démocratie victorieuse! Vive la démocratie victorieuse! Bravo! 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 บอกแล้วไม่มีใครทำนะ